มาแล้วครับขบวนห้าหนึ่งเจ็ดเนี่ย ก็วันนี้ก็มาเร็วอยู่นะก็ออกบ้านไผ่ สี่โมงนะฮะตอนนี้สี่โมงสองนาทีนะฮะ ก็น่าจะไปสวนกับสี่หนึ่งแปด แถวแถวบ้านแฮดเลยบ้านแฮดไปนิดนึงอะไรนี่ฮะ วันนี้วิ่งช้ามากนะไอ้ห้าหนึ่งเจ็ด ออกบ้านหันสี่สิบสามนะวิ่งสิบ สิบ สิบสี่ สิบห้านาทีเลยนะ ปกติจะวิ่งแค่สิบสองนะฮะ วันนี้วิ่งช้านะห้าหนึ่งเจ็ดดูจากการวิ่งแล้วนะ ก็ออกบ้านหันสี่สามนี่มาถึงบ้านไผ่เกือบสี่โมงเย็นนะวิ่งสิบห้า สิบหกนาทีเลยนะ <laughs> ปกติจะวิ่งแค่สิบสองนะบ้านหันบ้านไผ่